ประธานาธิบดีบารักโอบามาผู้นำของสหรัฐก็ได้ฉลองวันเกิดครบรอบ 50 ปีค่ะ ขณะที่กระทรวงการคลังนั้นได้ออกมาระบุว่ายอดรวมหนี้ของสหรัฐได้เพิ่มเป็น1เท่าตัวของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP แล้ว หลังจากที่รัฐบาลนั้นได้ขยายเพดานหนี้ค่ะ ประธานาธิบดีบารักโอบามาผู้นำสหรัฐฉลองวันเกิดครบรอบ 50 ปีที่นครชิคาโก โดยมีเหล่านักร้องชื่อดังอาทิเจนนิเฟอร์ฮัดสันมาร่วมร้องเพลงอวยพรวันเกิด โดยผู้นำสหรัฐคนนี้เกิดเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม ปี 2504 ที่รัฐฮาวาย เขาได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีผิวสีคนแรกของสหรัฐในการเลือกตั้งปี 2552 เป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 44 และเป็นคนแอฟริกันอเมริกันคนแรก รวมถึงยังเป็นชาวอเมริกันคนแรกที่เกิดในทศวรรษที่ 60 ที่ได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดี โดยโอบามานั้นฉลองวันเกิดของตัวเองหลังจากได้ลงนามในร่างกฎหมายขยายเพดานหนี้ ซึ่งทำให้สหรัฐรอดพ้นจากการผิดนัดชำระหนี้ได้อย่างหวุดหวิดค่ะ
ทั้งนี้นะคะภายหลังจากที่ผู้นำสหรัฐได้ลงนามกฎหมายขยายเพดานหนี้ให้ชนเพดาน 14.29 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 428.7 ล้านล้านบาททำให้หนี้สาธารณะของสหรัฐขณะนี้รวมอยู่ที่ 14.58 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 437.4 ล้านล้านบาท ส่วนตัวเลขหนี้อย่างเป็นทางการอยู่ที่ 14.53 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 435.9 ล้านล้านบาท เท่ากับตัวเลข GDP เมื่อสิ้นปี 2553 ด้านกระทรวงการคลังสหรัฐได้เพิ่มหนี้อย่างเป็นทางการอีกทันที 238,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 7.14 ล้านล้านบาทจากการขยายเพดานหนี้ล่าสุดทำให้สหรัฐเข้ากลุ่มประเทศที่มีหนี้มากกว่า GDP ประกอบด้วยญี่ปุ่น 2.29 เท่าของ GDP กรีซ 1.52 เท่าของ GDP จาเมกา 1.37 เท่าของ GDP เลบานอน 1.34 เท่าของ GDP อิตาลีนะคะ 1.2 เท่าของ GDP ไอร์แลนด์ 1.14 เท่าของ GDP และไอซ์แลนด์ 1.03 เท่าของ GDP ครั้งหลังสุดที่สหรัฐมีหนี้มากกว่า GDP ก็คือปี 2490 หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยบริษัทจัดอันดับเครดิตได้ออกมาเตือนนะคะว่าสหรัฐต้องเร่งลดสัดส่วนหนี้ต่อ GDP โดยเร็วเพื่อรักษาอันดับเครดิตให้อยู่ที่ระดับ A ต่อไปค่ะ
นโยบาย